โอ้ยวัว
แกะพอ
<laughs> โอ้ยแกะแกะตัวใหญ่ ภาสทองเหรอมืออ่านว่าภาสทองใช่
ภาสทองภาสทอง
ภาสทอง
ภาสทอง อืม ภาสทองคาเฟ่
หอไอเฟลเขานั่นน่ะ จะไปถ่ายหอไอเฟลเขาด้วยนะ
อ่าฮะ
ภาสทองคอฟฟี่ คาเฟ่
ภาสทองคอฟฟี่ คาเฟ่อันนี้คอฟฟี่
ที่จอดรถเขาอยู่ไหนอ่ะ
นี่ภาสทองคอฟฟี่
แม่ก็เดียว
โอ
อิตาเลียนโซด้า
แกะตัวใหญ่
นี่มีมีเห็นไหมมี honey lemon นั้นนู้นนี้นี่นี่นี่น่ากินจังเลย
อ่าฮะ หวานนะ
เขารับบัตรไหม
ระวังสิ่งสิ่งที่เขาโฆษณากับสิ่งที่ได้นะของนก
ดู ดู
ค่ะ
น้อยเห็นไหม
แกะยืนอยู่บนหมู
อุ้ยอะไรแกะยืนอยู่บนหมูแล้วก็มีอะไรตัวข้างบนกระต่าย อ่าลงครับ อันนี้ขากลับแล้วแล้วก็แวะนิดนึง โอ้ยเปิดเพลงทำอะไรด้วย
ตัดหญ้า
เปิดเพลงตัดหญ้า <laughs> เขาใช้อารมณ์นะตัดหญ้า <laughs> ต้องมีอารมณ์ด้วย เล่นไปนั่งตรงนี้
ว่าหนูถ่ายให้พอ
ถ่ายวิดีโอ
โอเค
อุ้ยถ่ายรูปเช็คอิน
ถ่ายแล้วนี่ เราเอารูปไปโชว์เขาไง
โอเค เขาต้องให้เช็คอินด้วยนะ หนูเช็คอิน โอเคค่ะกำลังต้องการ <laughs> สวยอ่ะ
เอาไปถ่ายตรงไหนนะ
ต้องถ่ายรูปเช็คอิน งในโซนนี้ เปิดค่ะ มาแป๊บค่ะ ใบใหญ่มาก นี่ก็ใบใหญ่มาก เดี๋ยวนะ ค่ะเดี๋ยวหนูหมุนไปทางนู้น เปลี่ยนท่าค่ะ เป็น posture
พี่มองไม่เห็น
น้องลินอยู่ไหนลูก อันนี้ขนมจีนเส้นสดนะคะ ที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม อันนี้ผักลวก อันนี้ผักทูนทูนใช่ไหมคะผักทูนเนาะ
ใช่
เอาผักพายชีวิต ก็จะมีอีกแบบหนึ่งมีน้ำยาป่าอันนี้น้ำยากะทิปนป่า ส่วนอันนี้ น้ำกะปิปลาร้า ที่นี่เขาก็จะมีขนมด้วย ขนมต้ม อันนี้ด้วย มีไข่ต้ม ร้านอะไรนะ <laughs> จักมาเลยบอกร้านอะไรไม่ทราบ เดี๋ยวค่อยไปดูหน้าร้าน ไม่เยอะหรอกมีแต่ว่าพี่ พี่กินแต่ผัก
น้ำยาป่า
อร่อยนะ
ผสมกะทิ
หนูผสมแล้ว
มีพริกสดกับกระเทียมด้วยนะเขาบอกใส่
<laughs> ก็ไอ้ที่ครั้งที่เรามาก็เหมือนกันใช่ป่ะอะไรนะน้อยอ่ะ
น้อยบุญเรือง
ค่ะน้อยบุญเรือง
ไม่ พระธาตุ เจ็ดวัดน่ะ เป็นบริวารของพระธาตุพนม
อืม
อันนี้คือวัน
พระธาตุใหญ่
ค่ะ
พุธกลางคืนนะ เราเห็นอยู่